สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าของผม ของวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ตอนนี้เวลา หกโมงห้าสิบหก ครับ เป็นอีกวันหนึ่งที่ผมมาค่อนข้างจะ เช้านิดหนึ่งครับผม จริงๆอยากมา อยากมาดูต้นไม้ อยากมารดน้ำต้นไม้ อยากมาพรวนดินมาอยากมาใส่ปุ๋ยอะไรพวกนี้ครับ ก็เลยจริงๆคิดไว้หลายอย่าง ตอนนี้อุณหภูมิ ยี่สิบเอ็ด องศาครับผม เย็นดีครับ บรรยากาศตอนเช้าๆนี่ก็โอเคครับผม จริงๆวันนี้ก็ดูแบบดูจากคร่าวๆแล้ว ตั้งวางแผนไว้หลายอย่าง จริงๆอยากมาชำไผ่ตรงที่ผมมาจอดรถบ่อยๆเนี่ยครับ อยากตอนไผ่เอาไปปลูกเป็นแนวรั้วครับผม ก็ เห็น อะไรมาหลายๆหลายๆคนเขาปลูกกันเป็นแนวรั้ว ผมก็เลยเออ น่าสนดี แต่คราวนี้เราชอบตรงที่ไผ่ของเราคือมันเป็นลำ ค่อนข้างจะตรงค่อนข้างจะ อันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันครับผม ก็มาวันนี้มาสวัสดียามเช้าของวันที่เก้า พระอาทิตย์กำลังขึ้นด้านหลัง ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ รู้สึกดีครับ แต่รู้สึกรำคาญหญ้าอย่างเดียว เต็มเลยครับผม ก็เอาไว้โอกาส มีโอกาสแล้วก็ค่อยมาตัดค่อยมาถางค่อยมาอีกทีหนึ่งครับ ก็ตอนนี้คงไม่มีอะไรมากก็เดี๋ยวเตรียมตรงเตรียมตัวใส่รองเท้าใส่อะไรให้มันเรียบร้อย ก็ คิดไปคิดมาตอนแรก ตรงแนวที่ผมปลูกไว้คราวที่แล้ว ผมก็เลยกะว่า เอ๊ะเราไปขุดกล้วยมาปลูกดีไหม หรือว่าอะไรดีไหมก็ อาจจะอาจไปขุดตรงที่ข้างๆนี่แหละครับ เอาต้นใหญ่ๆ หรือเอาหรือไม่ก็ต้นเล็กๆด้านหลังของเราเองว่าจะอะไรได้หรือเปล่า ก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวคงจะ ถ่ายอัปเดตให้ดูว่าวันนี้ผมจะได้อะไรกลับไม้กับติดไม้ติดมือกลับบ้านไปบ้างหรือเปล่า แล้วก็ดู ว่า ไอสิ่งที่ปลูกไปเมื่อคราวที่แล้วจะเป็นยังไง ก็เดี๋ยวค่อยมา ติดตามดูครับผม เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูว่า ตอนนี้วันนี้ อะไรยังไงบ้าง หรือ มีผลผลผลิตอะไรที่ดูแล้วน่าจะ เอากลับบ้านหรือมีการเจริญเติบโตอะไรยังไงให้ดูครับผม โอเคก็จะเป็นการกล่าวกันเกริ่น ในบรรยากาศยามเช้าเนี่ยครับ ก่อน เจ็ดโมง หกโมงห้าสิบเก้า ก็เดี๋ยวผมใส่รองเท้าใส่อะไรก็เดี๋ยวเตรียมตัวถ่ายให้ดูครับผม ก็ดูๆแล้วก็น่าจะมีกล้วยแหละครับ ที่อาจจะเอากลับไปได้บ้างหรือเปล่าไม่รู้เพราะยังไม่แก่ดูจากสายตาผมเล็งไปตรงข้างๆรั้ว อาจจะเป็น ลูกเล็กๆอยู่หรือว่าอะไรยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับผมเพราะว่า วันนี้ก็ เต็มที่ครับเพราะว่าพรุ่งนี้ผมติดธุระครับผม มาไม่ได้ ก็เลยอาจจะเป็นไว้คราวหน้าก็เดี๋ยวดีไม่ดีผมจะได้โทรสั่งทาง พี่ คนที่ซื้อต้นไม้ไว้ว่าผมอยากได้ หน่อกล้วยพวกกล้วยหอมเขียว อ่ากล้วยกล้วยไข่ กล้วยน้ำว้าปากช่องครับก็มันมีน้ำว้าในธรรมดาก็มีอยู่แล้วกล้วยหอมทองอะไรพวกนี้ครับ อาจจะเอาสักสิบอย่างละสิบหน่อสิบหน่อสิบหน่อก็คือปลูกเป็นแนวปลูกให้หมดเลยครับตอนนี้ก็คงจะไม่สนใจแล้วครับว่ารั้วจะทำหรือเปล่าหรืออะไรยังไง ก็ตอนนี้วางแผนว่าถ้าเป็นไปได้ไอ้กิ่ง ไผ่ตรงนี้ผมสามารถปักชำหรือตัด ตัด ผมเห็นเขาทำคือเขาตัดเป็นท่อนๆแล้วเอาไปปักชำผมอาจจะลองตัดเป็นท่อนๆแล้วก็ลองเอาไป ปักดูที่บ้านดูครับผมแล้วลองดูซิว่ามันจะเกิดไหมถ้าขึ้นมาเนี่ยผมจะแฮปปี้มากเลย ก็อาจจะได้เป็นแนวรั้ว ที่ค่อนข้างดีที่ค่อนข้างยาว ที่ค่อนข้างเป็นร่มเงาให้ผมได้ในฝั่งนี้ ก็โอเค เดี๋ยวจะคุยมากเกินไปครับผมเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูคร่าวๆเป็นช่วงแรกก่อนครับว่า อ่า เป็นยังไงบ้างอะไรยังไงบ้างโอเคครับเดี๋ยวไปติดตามชมครับผมตอนนี้พระอาทิตย์ขึ้นแล้วครับค่อนข้างดีครับ โอเคครับผม เดี๋ยวมาดูกันครับ โอเคครับผมตอนนี้เตรียมตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ให้ดูบรรยากาศ ที่แสน เซ็งของผม อย่างหนึ่งก็คือเรื่องหญ้าครับ นี่คือหญ้าทางด้าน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 หน้าของที่นะครับผม ก็เดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวผมจะหาเชือกมาขึงเป็นแนวดูก่อนครับแล้วก็เดี๋ยว จะทำเป็นแนวแล้วก็เดี๋ยวโกยหญ้าโกยอะไรไว้ก็เมื่อกี้คุยกับพี่กับป้าข้างบ้านไว้ว่า จะมาถามว่ามาตัดหญ้าเลยผมบอกว่ายังไม่ได้ตัดหรอกครับ ก็คงมาดูอะไรไปก่อนโอเคให้เดี๋ยวผมจะเดินให้ดูว่า ผลผลิตของผมจะมีวันนี้จะมีอะไรบ้าง ก็คือ ไม่ใช่ผลผลิตก็คือต้นมงต้นไม้ผมจะเป็นยังไงบ้างใช่ไหมสภาพดินค่อนข้างจะแห้งครับถึงถึงแม้คราวที่แล้วน้ำจะจะแฉะ ก็เป็นอันนี้หน่อยหนึ่งก็ประมาณนี้ครับมีกล้วย หวีเล็กๆน่ารักน่ารัก อาจจะต้องตัดตัด ตัดปลีทิ้งครับผมโอเคนี่คือกล้วยต้นแรกครับที่มีที่มีลูกครับผม นี่คือต้นที่สอง ก็แกลนๆนิดๆหน่อยๆก็โอเคครับ นี่คือเครือที่สามครับผม ก็เหมือนกัน ส่วนไผ่เนี่ยคงเดี๋ยวคงจะมีเวลาก็คงจะมาถากหญ้าถอนหญ้าแล้วก็ให้ปุ๋ยให้อะไรหน่อยหนึ่งครับผม แล้วก็ตรงต้นมะพร้าวด้วย คงจะมาเคลียร์ๆให้เขาหน่อยครับผม ส่วนด้านหน้าก็มีไผ่มีอะไรประมาณนี้ครับมีมะม่วงก็ให้ดูประมาณนี้ไผ่ก็ตรงนี้ก็มีครับ ก็คงจะพยายามมาแต่งกิ่งบ้างแต่งอะไรบ้างครับหรือไม่ก็ตอนบ้างเพราะผมเอาตุ้มตอนมาอยู่ แต่คงยังครับก็เดี๋ยวกะว่าเดี๋ยวมาใส่ปุ๋ยรดน้ำพรวนดินนิดๆหน่อยๆครับ ให้มันโตแล้วก็ตัดกิ่งฝั่งนี้ครับเพื่อไม่ให้ไปกระทบกับทางบ้านเขา กล้วยตรงนี้ก็แกลนไปหมดแล้วครับก็เหมือนเดิมครับมะพร้าวก็คงเดี๋ยวคงมาถาง ถ้ามีเวลานะครับ นี่เหมือนกัน ก็ให้ดูคร่าวๆคงประมาณนี้ครับผมก็ กล้วยนี่ก็แอบแตกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ก็เดี๋ยวคงเอามาตัดใบออกครับผม พอดูแล้วคงอยู่ได้ไม่นานแล้วครับ น่าจะล้มซะก่อนถ้าผมไม่ไปหาอะไรมาค้ำ ก็จะประมาณนี้เนี่ยครับ มะพร้าวไผ่นี่ก็ เดี๋ยวลองขุดนิดๆหน่อยๆแล้วก็ลองให้ปุ๋ยให้น้ำดูกล้วยก็ รอดบ้างไม่รอดบ้างครับตามภาษาครับผม ก็ประมาณนี้ครับผม ส่วนต้นไม้ ที่ดูจากสายตา น่าจะมีต้นหนึ่งทำท่าจะไม่รอดครับ ชื่อชมพู่มะเหมี่ยว ก็ อย่างที่เห็นครับผม ก็ประมาณนี้ ที่ลงไว้ก็คร่าวๆนะครับผมก็ดูให้คร่าวๆต้นต้นไม้ก็ยังอยู่ดีอยู่ ดินดินค่อนข้างจะชุ่มครับได้อยู่ครับ ส่วนต้นนี้ก็ อย่างว่าครับผม โรยๆนิดๆก็ปล่อยไปก่อนครับถ้ารอดก็รอดถ้าไม่รอดก็ขอค่อย หา มา ซ่อมใหม่ครับผม กล้วยนี่ก็ออกมาอีกหนึ่งเครือครับ เดี๋ยวค่อยมาตัดแก่งแต่งกิ่งใบอีกทีหนึ่งครับผม ก็มะม่วงเหมือนเดิมมะขามนี่ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอาจจะขุดเดี๋ยวหรือว่ายังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับผม กล้วยนี่ก็อีกหนึ่งเครือคงเดี๋ยวคงมาตัด ตัดออกครับนี่ขนุน ก็กล้วยก็ดูแล้วก็มีหลายเครืออยู่ครับเมื่อกี้สาม สี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าครับผมก็มีประมาณเท่านี้ เท่าที่เห็น ส่วนต้นไม้ต้นอื่นที่เอามาปลูกไว้เมื่อคราวที่แล้วอาทิตย์ที่แล้ว ก็ นี่ครับ ก็แอบน่าจะเป็นเขียวใหญ่ ใบใหญ่หน่อยพี่เขาบอก ก็เดี๋ยวค่อยมาลดนงลดน้ำอะไรกันเดี๋ยวค่อยเรื่องระบบน้ำก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับ ตอนนี้ก็ขอให้มันเจริญเติบโต ดังใจของผมก่อนยุงเยอะมาก ขนุน ก็เดี๋ยวดูอีกทีครับผมว่าจะ รอดหรือไม่รอดมะม่วงก็ทำท่าจะ โรย โรยๆเหมือนกันเดี๋ยวคงทำน้ำ น้ำหยดครับก็คงเอาขวดน้ำเหมือนเดิมนะครับมาลองทำน้ำหยดดูประมาณนี้ครับ ส่วนตรงอื่นก็ยังไม่มีอะไรมาก ผมก็ให้ดูคร่าวๆไปก่อน ช่วงช่วงช่วงวิดีโออันแรกก็คงจะเป็นประมาณนี้ครับผม ไผ่ก็ยังไม่มีอะไรครับหน่อเหน่อก็ มีแทงหน่อมาเนี่ยหน่อหนึ่งแต่ว่ายังไม่ค่อยอะไรผมอาจจะรดน้ำ ดูก่อนครับว่าจะรดน้ำได้ขนาดไหนเพราะว่า น้ำค่อนข้างจะลงไปเยอะพอสมควรแล้วก็เป็นคราบเหมือนจะเสียหรือเปล่าไม่รู้ครับ หน่อตรงนี้ หน่อไผ่ก็มีแทงขึ้นมาแล้วหน่อหนึ่ง น่าจะโอเคแล้วล่ะครับเดี๋ยวค่อยว่ากัน ก็ประมาณนี้ ส่วนอันอื่นก็เดี๋ยวค่อยว่าอีกทีหนึ่งครับ อันไหนตอนนี้ผมถอดได้ผมจะถอดออกมาก่อน เพราะว่าเดี๋ยว จะมาเคลียร์ ถักจะมาขุดพรวนดินหน่อยหนึ่งครับ อ๋อ นี่ผมเดินมาเดินมาด้านหลังก็ ดูแล้ว มะขามจะรอดไหมก็ตามสภาพที่เห็นครับ อันไหนรอดก็รอดครับไม่รอดก็ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวอาศัยรดน้ำไปก่อน ผมก็น่าจะมีรอดสัก หกต้นนี้น่าจะมีสักสามต้นละครับ ที่เหลือก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง เพราะว่าตรงนี้มันค่อนข้างจะแห้งน้ำมันค่อนข้างจะลงเยอะครับ ไอ้ลงเร็ว ก็ประมาณนี้ครับผม ที่เหลือก็ไม่มีอะไรครับ โอเค ก็กล้วยด้านหลังก็ประมาณนี้ ก็ลองดูครับถ้าผมขุดได้ผมก็จะขุดครับ มีกล้วยแอบอีกหนึ่งเครือ ตรงนี้ ก็วันนี้ให้ดูก็กล้วยเยอะครับแต่คงยังไม่ได้หรอกครับผมเพราะว่าดูแล้ว คงอีกอีกนาน โอเคครับ ก็เดี๋ยว อาจจะสูบน้ำเข้าถังก่อนเพราะว่าใช้น้ำไปค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกัน โอเคช่วงเช้าของวันนี้ครับผม บรรยากาศประมาณนี้ครับ กับหญ้ารกๆครับ ต้นไม้ก็ตามสภาพ ตรงนี้ เดี๋ยวค่อยว่ากันครับผม ว่าจะรอดหรือเปล่าหรือไม่รอดหรือว่าอะไรยังไงค่อยว่ากันอีกทีครับ โอเคก็เดี๋ยวผมลองไปทำภารกิจอะไรก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันครับผม โอเคครับ